สวัสดีครับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันที่ 27 กันยายน 2564 สำหรับในวันนี้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่และสำหรับในช่วงเช้าอีกหลายๆพื้นที่ก็เริ่มสดใสในช่วงเช้านะครับท้องฟ้าจะสดใสนะครับและสำหรับในช่วงบ่ายนะครับฝนก็จะกลับมาตกเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมกันเลยนะครับว่าพื้นที่ของท่านนะครับจะได้รับน้ำฝนมากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวไปเช็คพร้อมกันนะครับพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ด้วยทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางและภาคตะวันออกประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองโดยมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง โดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรและบริเวณอ่าวไทยมีทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับพยากรณ์อากาศแต่ละภาคนะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีสมุทรสาครสมุทรสงครามและนครปฐมภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้วจันทบุรีและจังหวัดตราด ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักเป็นบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล และสุดท้ายในเขตของกรุงเทพปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ครับและนี้ก็เป็นพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ และสำหรับในวันนี้นะครับ ประเทศไทยยังคงมีฝนตกหนักได้ในบางพื้นที่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้านะครับ ส่วนมากฝนก็อาจจะตกเป็นบางพื้นที่นะครับ ในช่วงบ่ายนะครับ ก็ระวังให้ดีด้วยนะครับ ฝนจะกลับมาตกหนักอีกครั้งในช่วงบ่ายเกือบทั่วทั้งประเทศนะครับ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ในภาคเหนือนะครับ ซึ่งวันนี้ยังคงได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำของพายุเตี้ยนหมู่นะครับ และท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ติดตามสถานการณ์พยากรณ์อากาศจากทางช่องของเราได้ในทุก 24 ชั่วโมงนะครับ โดยการกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าหากว่าฝนฟ้าอากาศมีสถานการณ์ยังไงนะครับ ทางช่องของเราจะรีบมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับฟังรับชมก่อนใครนะครับ และท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่มาของพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและจากทางเว็บไซต์ของ windy.com ด้วยนะครับ สวัสดีครับ